เรากำลังเดินทางจะไปสู่อำเภอเมืองปาน ตอนนี้ถึงกิวโมหนึ่งแล้ว เออ ญาติโยมทั้งหลายจะไปแอวดู จะไปดูความเสียหาย ไปดูความลำบากของพี่น้องชาวบ้าน อำเภอเมืองปาน แถวแถวที่แม่น้ำปานไหลผ่าน แล้วก็แม่น้ำสอยเนาะ ไปดูความความเสียหายจาก พายุฝนเมื่อเมื่อสองวันก่อน อ่าวันซืนตะวันนี้ตะวันนี้หยุดละฝน อ่าวันนี้ก็คงจะมีร่องรอยความเสียหายอยู่นักอยู่ อ่าเดี๋ยวจะไปดูกันตอนนี้ใกล้จะถึงเมืองปานแถมแปดกิโล แปดกิโลแปดกิโล อ่า สายันนำเที่ยว จะได้ไปแอวเมืองปานกัน อ่าเมืองปานของเราเข้ามาเมืองปานแล้วญาติโยมก็จะเห็นมีต้นไม้มีต้นไม้สองข้างทาง อ่าเมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ก็เป็นสวนเป็นอะไรไปบ้างแล้ว อ่าฝั่งฝั่งขวามือที่ญาติโยมเห็นข้างหน้านี้เป็นป่าชุมชนบ้านน้ำโจ้ ป่าชุมชนก็ยังมีฝั่งฝั่งขวามือเนี่ยติดกับดอยพระบาท มีต้นไม้เยอะอยู่เหมือนกันแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสวนของชาวบ้านแล้ว อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะเข้าสู่เมืองปาน ญาติโยมได้ไปเมืองปานได้ไปแจ้ซ้อนก็จะผ่านเส้นทางตรงนี้ตรงนี้ก็กำลังปลูกต้นไม้ไปเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้ก่อนก่อนวันวันที่ปลูกก็คือวันพืชมงคล ที่ผ่านมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอีก ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่พื้นที่ของอำเภอเมืองปานแล้ว อันนี้ก็ ที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆจากจุดตรงนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะมีถ้ำห้วยหกนะฝั่งตรงข้ามกับดอยพระบาทหรือว่า พระบาท เฉลิมพระเกียรติวัดเฉลิมพระเกียรติได้อดีตเดิมนะตอนนี้ก็คือ วัดพระบาทผาแดงตรงฝั่งตรงข้ามกันจะมีถ้ำอยู่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้ำที่น่าเที่ยวก็คือถ้ำห้วยหก อยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ไกลจากถนนถนนสายนี้ญาติโยม แล้วก็จะมีพระธาตุดอยซางพระธาตุดอยเต่าคำ นี่ก็เป็น พุทธปูชนียสถานเป็นพุทธสถาน แล้วไปอุทยานแจ้ซ้อนอุทยานแจ้ซ้อนหรือว่าขึ้นไปเที่ยวทางหัวเมืองก็จะมีในส่วนของ ต้นสักใหญ่สามต้นสักใหญ่ของ ตำบลหัวเมือง ถ้าญาติโยมจะไปทางเชียงใหม่ก็ผ่านทางแม่แจ่มก็ได้หรือว่าจะไปแอวทางบ้านป่าเมี่ยงโฮมสเตย์ ทะลุถ้าไปป่าเมี่ยงแจ้ซ้อนโฮมสเตย์ก็จะทะลุไปถึงแม่กำปองญาติโยมทั้งหลาย ออกฝั่งเชียงใหม่ได้สบายๆเลย วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องชายสุดรักเนาะ คุณสายัญ บริการรับส่งจากอุทยานสุนทรมุนี เพื่อจะมาเยี่ยมศรัทธาญาติโยมที่เมืองปาน แล้วก็จะเลยไปที่เวียงป่าเป้า ต้องขอบคุณน้องสายัญ หน้างาม ที่ที่สละเวลาไปรับหลวงพี่แล้วก็ทีมงานมาดู เยี่ยมศรัทธาญาติโยมในวันนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเนอะ ญาติโยมด้วย น้องสายัญด้วย เจริญพร